สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Nickymouth Channel นะครับและตอนนี้คุณกำลังอยู่กับนิกกี้เช่นเคยครับกับรายการวาร์ปเดียวเที่ยวทั่วโลกครับรายการที่จะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับไปเที่ยวทุกๆมุมของโลกใบนี้ด้วย Google Earth ครับและสำหรับในวันนี้นะครับเรากำลังอยู่ในบรรยากาศที่หลอนๆอีกเช่นเคยครับเพราะว่าวันนี้นะครับนิกจะพาเพื่อนๆทุกๆคนนะครับไปเที่ยวปราสาทแห่งหนึ่งครับในประเทศโรมาเนียครับซึ่งความพิเศษของมันก็อยู่ที่ว่าปราสาทแห่งนี้เนี่ยเป็นปราสาทที่ขึ้นชื่อว่าสยองขวัญมากที่สุดเลยปราสาทหนึ่งเลยนะครับแต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปดูคลิปนะครับอย่าลืมนะครับถ้ารักถ้าชอบกันนะฮะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับนิกด้วยนะครับและถ้าหากว่าเพื่อนๆทุกๆคนนะครับทำครบหมดแล้วเนี่ยก็เข้าไปรับชมแล้วก็รับฟังคลิปได้เลยครับ
วันนี้เราจะพาน้องๆเดินทางไปยังแคว้นทรานซิลวาเนียนะครับของประเทศโรมาเนียครับเพื่อเดินสำรวจปราสาทที่ได้ชื่อว่าสยองขวัญและก็น่ากลัวที่สุด เพราะเป็นปราสาทผีดูดเลือดจากนวนิยายสยองขวัญชื่อดังนะครับของบรามสโตเกอร์ปราสาทที่เราจะเดินทางไปกันวันนี้นะครับก็คือ Bran Castle ครับผมปราสาทของแดรกคูล่าและถ้าน้องๆพร้อมแล้วก็รัดเข็มขัดให้แน่นและเปิดวาร์ปเดินทางไปกับพี่นิกได้เลยครับ ปราสาทบรานหรือ Bran Castle แห่งโรมาเนียนะครับสร้างขึ้นในปีคศหนึ่งพันสองร้อยสิบสอง โดยอัศวินชาวเยอรมันเป็นปราสาทของเจ้าผู้ครองแคว้นทรานซิลเวเนีย ปราสาทแห่งนี้อายุเก่าแก่ครับผมนานกว่า หกร้อย ปีเลยทีเดียว ตัวปราสาทตั้งอยู่บนหน้าผาสูงใกล้เมืองบราซอฟ เพื่อใช้เป็นป้อมปราการที่ป้องกันการรุกรานจากข้าศึก ซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยก็คือพวกเติร์กแห่งอาณาจักรออตโตมันครับ ในขณะนั้นเนี่ยโรมาเนียแบ่งแคว้นนะครับออกเป็นสองแคว้นได้แก่ทรานซิลเวเนียแล้วก็วาลันเชียครับ และเนื่องจากว่าปราสาทแห่งนี้ตั้งอยู่บนเทือกเขานะครับ เราจึงต้องเดินทางขึ้นไปจากทางเชิงเขา ตามทางเดินตรงที่เห็นเป็นเส้นสีฟ้าๆยาวๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองโดดลงไปสำรวจกันครับ ว่าทางเดินตรงนี้จะมีบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคครับ ข้างๆทางเดินก็จะมีต้นไม้นะครับ ที่มีรูปทรงสูงประหลาด แล้วก็ดูน่าขนลุกนะครับ กลางวันเนี่ยอาจจะดูแบบไม่เท่าไหร่นะ พอที่จะแบบว่าเดินขึ้นไปได้นะครับ ถ้ามากับเพื่อนหลายๆคน แต่ว่าถ้าเป็นกลางคืนเนี่ยคงสยองน่าดูเลยนะครับ นี่ก็เป็นอีกวิวหนึ่งบริเวณทางขึ้นตัวปราสาทนะครับ ถ้าไม่บอกว่าปราสาทนี้เป็นปราสาทผีดูดเลือดเนี่ย นิกจะคิดว่ามันเป็นเหมือนรีสอร์ทกลางหุบเขาเลยนะครับ เพราะว่าโครงสร้างเขาเนี่ยดูสวยงามมาก น่าเข้าไปนอนเล่นสักคืนสองคืนเหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าสังเกตดูดีๆแล้วเนี่ย บรรยากาศโดยรอบเนี่ย น่าขนลุกอยู่เหมือนกันนะคุณผู้ชม โอเคครับ เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปเดินในตัวปราสาทกันสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าตรงนี้นะครับเราสามารถเข้าไปเดินได้นะครับ เพราะว่าเขามีทางเดินให้เราเข้าไปเดินสำรวจนะฮะ เดี๋ยวเราจะลองโดดเข้าไปดูกันนะครับผม จากจุดนี้นะครับ เอาละครับ เราจะมาเริ่มกันที่ห้องแรกเลยนะครับ ห้องนี้เนี่ยจะเห็นว่าเขาจะโชว์ชุดนะครับ ในสมัยที่โรมาเนียเนี่ยแบ่งเป็นสองอาณาเขตก็คือวาเลเชียนะครับกับทรานซิลเวเนียนะครับ ซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยจักรวรรดิออตโตมันเริ่มพิชิตดินแดนคาบสมุทรบอลข่านนะครับ จะเห็นว่าเป็นช่วงที่มีสงครามเกิดขึ้น แล้วก็ถ้าสังเกตดีๆนะครับ จะเห็นว่ามีชุดแดงๆชุดหนึ่งเนี่ยที่เป็นชุดเหมือนนักรบนะครับ ชุดนั้นเนี่ยนิกคิดว่าน่าจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากเจ้าชายวลาที่สามนะครับ เดี๋ยวนี้จะขึ้นรูปมาให้ดูเปรียบเทียบนะครับผม ห้องถัดมานะครับ ห้องนี้จะเป็นห้องที่แสดงอาวุธนะครับ ซึ่งอาวุธนี้เป็นอาวุธแบบดั้งเดิมนะฮะ มีทั้งอาวุธแล้วก็ชุดเกราะของนักรบในสมัยนั้นด้วยนะครับ ชุดเกราะจะอยู่ทางซ้ายมือทางนี้นะฮะ ดูๆไปเนี่ยตกใจนะ ถ้าเกิดเดินเข้ามาแล้วเจอแบบนี้ดูหลอนดีเหมือนกันนะครับ ปราสาทแห่งนี้ถูกเชื่อมโยงระหว่างนวนิยายสยองขวัญของบรามสโตเกอร์นะครับ เรื่องเคานต์แดรกคูล่า แล้วก็ต้นแบบตัวละครผีดูดเลือดเนี่ย เขามีการอ้างอิงว่านักเขียนบรามสโตเกอร์ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเจ้าชายวลาที่สามแห่งวาลันเชียครับ ซึ่งเจ้าชายวลาที่สามเนี่ยถือได้ว่าเป็นบุคคลที่ชาวโรมาเนียยกย่องว่าเป็นวีรบุรุษนะฮะผู้ที่พิทักษ์ประชากรโรมาเนีย ทั้งตอนเหนือแล้วก็ตอนใต้ของลุ่มแม่น้ำดานูบครับ ซึ่งเจ้าชายวลาที่สามนะครับจะมีชื่อเสียงมากนะฮะในเรื่องของความโหดเหี้ยมและก็ความอำมหิตครับผม เพราะว่า ชอบทรมานข้าศึกครับด้วยการเสียบด้วยเหล็กแหลมจนชนิดที่ว่าได้รับการขนานนามว่าเป็นวลาดนักเสียบเลยทีเดียวนะฮะ ในภายหลังประวัติศาสตร์อ้างอิงว่าพวกฮังการีได้คุมขังจับเจ้าชายวลาดนะครับมากักตัวไว้ที่นี่ในช่วงปี หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสอง แต่ก็มีการค้นคว้าหาข้อมูลมาใหม่ครับ พบว่าจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าชายวลาดถูกจับกุมตัวขังไว้ที่ป้อมปราการบูดาเปสต์ครับ แต่ปราสาทบรามแห่งนี้นะครับก็ได้รับเลือกให้เป็นสถานที่ที่เรียกขานว่าเป็นที่คุมขังของวลาดที่สาม เนื่องจากว่าเป็นโครงสร้างที่ดูหลอนแล้วก็น่าทึ่งมากกว่าปราสาทอื่นๆในภูมิภาคแห่งนี้ครับ ทางรัฐบาลเนี่ยเขาก็เลยทำสถานที่แห่งนี้นะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวกึ่งพิพิธภัณฑ์เพื่อใช้ดึงดูดนักท่องเที่ยวเสียเลยครับ ตรงบริเวณนี้จะเป็นห้องนอนนะครับ ซึ่งเชื่อว่าน่าจะเป็นการตกแต่งขึ้นมาใหม่ในภายหลังนะฮะ ตัวโครงสร้างของปราสาทที่นี่นะครับ จะดูซับซ้อนมากครับ มีทางเดินเล็กๆ แล้วก็รวมไปถึงห้องลึกลับเนี่ย เยอะแยะเต็มปราสาทไปหมดเลยครับ ถ้าเกิดว่านิกต้องมาเดินคนเดียวนะครับ นิกคิดว่านิกน่าจะหลงทางได้นะครับ นี่นะครับ จากห้องนอนนะครับ เดินเปิดประตูมาเนี่ย ก็จะเจอเป็นเหมือนทางลงไป แล้วก็มีประตูอีกแล้วนะครับ ทางเดินลึกลับมากเลยนะฮะ เดินลงบันไดวนมาเนี่ย ก็จะเจอกับเหมือนเป็นห้องเล็กๆนะครับ ตรงบริเวณนี้นะฮะ สามารถเข้าไปดูได้นะครับ เป็นห้องแคบๆนะครับ น่าจะเป็นห้องของพวกคนรับใช้นะครับ หรือไม่ก็พวกบัตเลอร์นะครับ เดี๋ยวเราจะลองเดินย้อนกลับไปดูดีกว่านะครับ ว่าอีกห้องหนึ่งจะเป็นห้องอะไรนะฮะ บริเวณห้องนี้จะเป็นห้องที่ใช้จัดแสดงงานศิลปะนะครับ เป็นภาพวาดนะฮะ แต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ยน่าจะเป็นงานศิลปะสมัยใหม่นะครับ ไม่ใช่ภาพวาดโบราณแต่อย่างใดนะฮะ แต่ว่าก็มีความสวยงามนะครับ แล้วก็มีความหลอนในตัวด้วยนะครับ ไม่แน่ใจว่าภาพที่วาดมานี่เขาจะใช้วาดขายนักท่องเที่ยวหรือเปล่านะครับ ก็ถ้าเกิดใครที่ชอบในเรื่องของงานศิลปะ หรือชอบที่จะแบบว่าเสพงานศิลป์นะ ก็สามารถหยุดดูได้นะครับ นี่นะฮะ เป็นรูปวาดเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ ถัดมาอีกห้องหนึ่งนะครับ ห้องนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่งที่ถูกตกแต่งไว้ได้อย่างสวยงามไม่แพ้ห้องอื่นเลยนะครับ มีของประดับตกแต่งเนี่ยเป็นทั้งรูปวาดนะครับ แล้วก็มีเทียนนะครับผม เป็นโทนสีขาวนะครับ เป็นห้องที่สวยงามแบบแปลกๆนะครับ คุณผู้ชม คือมีความแบบดูแบบวังเวงนิดนึงนะฮะ ถ้าได้มานอนนี่ก็อาจจะไม่รู้ว่าจะได้นอนหลับหรือเปล่านะครับ เพราะว่าดูหลอนๆอยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราลองลงบันไดมาทางด้านนี้นะครับ ออกมาก็จะเจอกับบริเวณที่เป็นลานกว้างๆอยู่ข้างปราสาทนะครับผม ตรงนี้เนี่ยถ้าเรามองขึ้นไปจากบริเวณที่พื้นนะครับ เราจะเห็นตัวปราสาทเห็นโครงสร้างของปราสาทที่น่าขนลุกอย่างชัดเจนทีเดียวครับ แล้วก็บริเวณนี้นะครับยังมีห้องเล็กๆนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวนะฮะที่เขาจะขายของที่ระลึกด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าของที่ระลึกหรือว่าของที่ระทึกดีนะฮะ ตรงด้านข้างที่เห็นนี้จะมีบ่อน้ำนะครับ เมื่อเดินตรงเข้ามาเนี่ยก็จะมีประตูบานลับนะครับ ประตูบานเล็กๆอยู่นะฮะ ด้านนี้นะครับ คือในสมัยโบราณเนี่ยนะครับ เขาจะทำทางเดินแล้วก็ทำพื้นที่แยกไว้นะครับ ให้สำหรับพวกคนรับใช้นะครับ หรือบัตเลอร์เนี่ยได้ใช้เดินขึ้นลงในตัวปราสาทนะครับ เพราะว่าพวกคนใช้แล้วก็บัตเลอร์เนี่ยจะไม่สามารถเดินเพ่นพ่านได้ในปราสาทครับผม นั่นก็คือเหตุผลที่ ทำให้ปราสาทในสมัยนั้นเนี่ยมีความซับซ้อนมากมายนะฮะ เดี๋ยวเราจะลองมาดูอีกจุดหนึ่งนะครับผม ซึ่งจะเป็นบริเวณด้านบนของตัวปราสาทนะครับ เดี๋ยวเราจะลองโดดลงไปดูกันนะครับ โอเคครับคุณผู้ชม บรรยากาศก็จะโล่งๆหน่อยนะครับ วิวสวยมากครับ เห็นทั้งตัวเมือง เห็นทั้งภูเขานะครับ ชัดเจนมากเลยทีเดียวนะฮะ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยก็จะไม่ค่อยน่ากลัวนะครับ ดูบรรยากาศดีมากๆเลยนะฮะ เอานี่ใครครับผม โผล่หน้ามานะฮะ ดูปลอดโปร่งนะครับ แล้วก็ เป็นวิวที่สวยมากจุดจุดหนึ่งเลยทีเดียวครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับปราสาทบรามแห่งโรมาเนียครับ ปราสาทที่ขึ้นชื่อว่าเป็นปราสาทที่น่ากลัวแล้วก็น่าขนลุกที่สุดในโรมาเนีย ถ้าเพื่อนๆและน้องๆชอบการพาเที่ยวในสไตล์แบบนี้นะครับ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้นะครับ หรือว่าถ้าอยากจะให้พาไปเที่ยวที่ไหนสถานที่แบบไหนเนี่ย สามารถคอมเมนต์บอกกันไว้ได้ที่ด้านล่างเลยนะจ๊ะ แล้วก็ถ้าว่างเนี่ยจะได้พาไปเที่ยวกันแบบวาร์ปเดียวเที่ยวทั่วโลกเลยครับสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณนะครับที่ไว้วางใจให้นิกพาเพื่อนๆและน้องๆนะครับมาเที่ยวปราสาทบรามในครั้งนี้ครับ และคลิปต่อไปเราจะวาร์ปไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยนิกคงต้องขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ